振り絞れ自分の命、呼吸合わせて無限の力。僕も君照らすから前に進むんだ。ほら行き当たりばったりじゃなく、つまらなくてもふてくされない。
โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน โดยนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck Evil Hero นั่นเองครับ ซึ่ง deck Evil Hero เนี่ยในอนิเมะคนเล่นก็คือฮาโอจูไดนะ โดยฮาโอจูไดเนี่ยทุกคนก็รู้จักกันดีนะ มันคือจูไดด้านมืดใช่ไหมที่แบบมันต้องการพลังพลังคือทุกสิ่ง
ยอมเป็นคนร้ายเพื่อที่จะปราบความชั่ว ก็ต้องครอบครองโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กแบบนี้ด้วยพลัง ถึงจะสามารถทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จได้ พลังเหรอนำวิญญาณที่พรากมาและความแค้นมาเป็นพลังที่ค้ำอยู่
แค่นั้นแหละ ที่เหลือผมไม่เล่าแล้วเพราะเนื้อเรื่องแม่งงงอยู่ เอาจริงเนื้อเรื่องมันงงมาก โดยฮาโอจูไดเนี่ยส่วนตัวผมก็ชอบแค่อย่างเดียวแหละ คือเครื่องเล่นการ์ดมันนะไอ้ Duelist อะเท่ดี เวลาแบบ duel มันจะหมุนได้ ถ้าคุณคนจำได้นะ เวลา duel มันจะหมุนได้
เฮ้ย พลังอะไรกันเนี่ย แข็งแกร่งมากเลย
โดยผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครคิดจะเล่น Evil Hero ใช่ไหม เราควรมีตัวนี้ครับ ตัวที่ไว้หาของ Evil Hero Go Experience ครับไอตัวนี้สำคัญมาก ทุกคนควรมีตัวนี้นะครับไอตัวตรงทองเนี่ยจำหน้ามันไว้ มันจะอยู่ในบล็อกของ Pendulum Genesis ทุกคนต้องมีนะ ถ้าใครเล่น Evil Hero แต่ผมไม่มีนะ แต่ผมอยากลองเล่น คือผมอยากเล่น deck นี้เฉยๆอยากมารีวิวให้ทุกคนเห็น แล้วก็อีกเรื่องครับก็คือเรื่องสกิล Power Lead to Destiny เนี่ยเป็นสกิลที่ค่อนข้างมีเงื่อนไขครับ เพราะฉะนั้นตัว deck มันเลยจะออกมาแปลกๆนิดนึงนะ อ่ะ มาดูสกิลเลยดีกว่า สกิลเงื่อนไขการใช้งานของไอ้สกิลนี้ครับ ใน deck เราต้องมี Super Fusion แล้วก็ตัว main deck เราครับ ต้องมี Evil Hero กับ Elemental Hero เท่านั้นอ่ะคือต้องมี monster 2ชื่อนี้เท่านั้น แล้วก็ต้องรวมกันให้ได้อย่างน้อย 9 ใบ ก็คือเราห้ามใส่ monster แปลกๆครับ พวกคูริโบไคลอยพวกนั้นใส่ไม่ได้ ราชาสู่บุคคลก็ใส่ไม่ได้ แต่ว่าเป็นอะไรที่ยากมากเงื่อนไขนะ แล้วก็ Extra Deck ครับควรมี Evil Hero อย่างน้อย 2 ตัว และห้ามใส่ monster fusion ครับ ที่ไม่ใช่พวก Evil Hero เด็ดขาด พวกเฟวิงแมนซันไลพีด้าแพนพวกนี้ใส่ไม่ได้เลย ต้องใส่ Evil Hero เท่านั้น แต่มันไม่ได้กำหนดครับว่าห้ามใส่ Synchro Xyz นะ คือ Synchro Xyz เนี่ยเราใส่ได้นี่คือข้อดีของสกิลนี้นะ แล้วก็สกิลของตัวนี้ครับจะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ มี 2 อย่างให้ใช้ อย่างแรกครับ ให้แสดงการ์ดเวทมนต์ปกติในมือเราใบหนึ่ง จากนั้นจะส่ง Evil Hero หรือเชนเอส3ใบลงสุสาน มันจะเสกมาให้เราเลย และตลอดเกมนี้ครับเราสามารถเชิญ Malicious Aid ครับแบบไม่ต้องสังเวยได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่ อีกความสามารถครับให้คุณแสดง Super Fusion ในมือ ต้องเป็นใบนี้เท่านั้นนะคือต้องเป็นใบนี้เท่านั้น จากนั้นครับเสก Supreme King Castle คือใบเนี้ย ลงบน field เราในสภาพคว่ำ แล้วก็เอา Malicious Bane ครับเข้า extra deck ให้เรา ก็เป็น skill เสก field กับเสกตัวนี้เข้า deck นะ ก็ถือว่าดีนะเพราะ Malicious Bane กับเวท field เนี่ยมันก็เก่งอยู่ แต่มันค่อนข้างยากนะเงื่อนไขมันแอบยากอยู่มันยากตรงเงื่อนไขนะสำหรับ skill นี้ เนื่องจากผมใช้เป็น skill The Power Lead to Destiny นะครับทำให้ deck ผมต้องมี Monster Evil Hero หรือ Elemental Hero ครับรวมกันให้ได้อย่างน้อย9ใบนี่ผมก็ใส่มา10ใบนะถือว่าผ่านแล้ว แล้วก็มี Super Fusion Extra Deck ครับต้องมี Monster Evil Hero อย่างน้อย2ตัว อันนี้คือผมผ่านเงื่อนไขแล้วนะ โอเคเริ่มจาก Malicious Aid ก่อนเลยครับ Malicious Aid ครับถ้าฝั่งตรงข้ามมี monster อยู่ คุณสามารถสังเวยแค่ตัวเดียวครับเพื่อเรียกการนี้ได้ แล้วก็อีกความสามารถครับการได้ตี monster ตั้งกันครับจะตีทะลุ def ไม่มีอะไรมากนะสำหรับ Malicious Aid แล้วก็ Airman ครับ Airman ก็ไม่มีอะไรมากเมื่อลงสามารถหา monster หรือเลือกจะทำลายเวทกับดักก็ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วสำหรับ Airman ตัว Liquid Soldier ครับเอามาเล่น Xyz เฉยๆนะ เมื่อลงปกติครับอัญเชิญพิเศษ monster ฮีโร่4ดาวหรือต่ำกว่าจากสุสานได้ตัวหนึ่งยกเว้นตัวมันเองส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่เอฟเฟกต์แรกพอ ตัวนี้ครับไอ Internal Gainer เนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ผมใส่มาเพราะไม่รู้จะใส่อะไรละ ในช่วง main phase ครับ คุณสามารถเอาการ์ดเนี้ยออกนอกเกม เลือก monster เผ่าอสูรตัวหนึ่งครับ จะตีได้ 2 ครั้งใน1 battle phase จากนั้นครับการ์ดเนี้ยมันจะกลับมาในช่วง standby phase ที่ 2 ก็ไม่มีอะไรครับ เอามาตีบ้อนเฉยๆนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยสำหรับใบนี้ Solid Soldier ครับ เอามาใช้แค่เอฟเฟกต์แรกเหมือนกันครับ เอฟเฟกต์แรกเมื่อลงอัญเชิญพิเศษครับ monster ฮีโร่เลเวล4ต่ำกว่าจากมือได้ตัวหนึ่งครับอ่ะก็ลงเพื่อนนะ แล้วก็ Bubble Man ครับไม่รู้จะใส่มาทำห้าอะไรนะ เมื่ออยู่ในมือใบเดียวครับ สามารถจะพิเศษจากมือได้ แต่ถ้าบน field กับในมือเราไม่มีการ์ดเลย จะได้จั่ว2ใบ Super Fusion ครับ เป็นการรวมร่างนะ ก็ต้องใส่มาอยู่แล้วล่ะ เพราะเงื่อนไข skill มันให้ใช้อ่ะ Dark Calling ครับ เป็นอีกใบที่สำคัญมาก ควรมี 3 ใบนะใบนะ แนะนำควรมี 3 เลย ให้รีมูฟวัตถุดิบครับจากมือหรือสุสานเพื่อจะพิเศษครับ monster fusion ที่ต้องใช้วัตถุดิบเป็น Dark Fusion อ่ะลงมาได้เลยครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีการปั๊มพลัง Lightning Vortex อันนี้เอามาเปลี่ยนมือนะครับไอ้ค้อนสวรรค์เนี่ยเอามาเปลี่ยนมือได้แค่โพไปการป้องกันนะ ส่วนตัว Extra Deck ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ มีแค่ Malicious Friend นะ วิธีแรกคือใช้ Malicious Aid ตัวหนึ่งกับเลเวล6ขึ้นไปเผาศูนย์ในการรวมร่าง ใน Battle Phase ศัตรูครับ อีกฝ่ายต้องเอา monster ครับมาตั้งโจมตี แต่ต้องตีการนี้เท่านั้น ก็ต้องย้ายเป้ามาตีตัวนี้นะ ก็เป็นสิ่งที่น่ารำคาญอยู่สำหรับ Malicious Friend เนี่ย Xyz ครับก็มี Dark Rebellion ตัวนินจา แมงมุม แมงสาบ แล้วก็ Big Eye โอเค ไม่มีอะไรมากนะ คือตัว deck มันธรรมดาทุกคนบอกตรงตัว deck มันธรรมดานะ ผมเลยอาจจะพูดเร็วแล้วก็อาจจะมีอะไรตกหล่นไปบ้างก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ มาโอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย โอเคครับ ผมก็ขออนุญาตกลับมาหน้านี้แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลืมอธิบายตัว skill ของ Malicious Bane นะ Malicious Bane ครับ วิธีเรียกคือต้องใช้ Evil Hero ตัวหนึ่งกับ monster เวล5หรือสูงกว่าครับในการรวมร่าง การนี้ใช้ Dark Fusion ในการรวมร่างนะครับในการเรียก การนี้ไม่สามารถถูกทำลายจาก battle หรือ effect card ได้ อันนี้เอฟเฟกที่ดีมากแล้วเอฟเฟกเนี้ย อีกความสามารถครับในช่วง main phase เรา คุณสามารถทำลาย monster อีกฝ่ายทุกใบครับ ที่พลังโจมตีน้อยกว่าการ์ดใบนี้ หรือเท่ากับก็ได้นะ จากนั้นครับการนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 ตามที่ทำลายไป ใน turn ที่ใช้เอฟเฟกนี้ครับเราไม่สามารถใช้ monster ตัวอื่นนอกจากฮีโร่โจมตีได้ เอฟเฟกนี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง ก็เป็นตัวที่เก่งนะตัวเนี้ยเพราะว่ามันก็สามารถไม่ถูกทำลายไอ้ไม่ถูกทำลายเนี่ยถือว่าดีมากนะคือไม่ตายห้า แล้วก็มีการ skill ล้างบอร์ดไอ้ล้างบอร์ดก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะเลยไม่ได้แย่แล้วสำหรับตัว Malicious Bane แล้วก็ใบนี้ครับ Supreme King Castle หรือปราสาทฮาโอนั่นเอง ก็เอฟเฟกต์แรกนะครับ ไอ้พวก monster ที่ต้องใช้ Dark Fusion ในการเรียกครับเราสามารถใช้แค่การ์ดฟิวชั่นธรรมดาในการรวมร่างได้ คือไม่ต้องใช้ Dark Fusion ในการเรียกครับเป็นอะไรที่ดีมากนะเอฟเฟกต์นี้ อีกความสามารถครับ turn ละครั้ง ในช่วงคำนวณความเสียหายครับถ้า monster เผ่าอสูรหรือทำการ battle กับ monster ศัตรู คุณสามารถส่ง Evil Hero ครับจากใน deck หรือใน Extra Deck ก็ได้ครับ1ใบลงสุสาน และ monster ของเราครับที่สู้อยู่อ่ะ ถ้าตัวที่จะเพิ่มขึ้น200 ตามเลเวลตัวที่ทิ้งไป ถ้าตัวที่ทิ้งเราไปเวล8อย่างเงี้ยก็บวก1,600เวล6ก็บวก1,200เป็นการปั๊มพลังนะ โดยเราก็ถือว่าดีนะสำหรับ Supreme King Castle เนี่ย โอเค ก็แค่นี้แหละมันลืมมาบอก skill พวกนี้เฉยนะเมื่อกี้ลืมบอก ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับ ไปเลย เราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ อีกฝ่ายเป็น HO จูไดเหมือนเรานะครับทุกคน ก็น่าจะเป็น Mirror Match คือ deck เดียวกันนะ โอ้โหตัวนี้ผมไม่มีนะทุกคน ไอเนี้ยควรมีนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลย Evil Hero สำคัญมาก ไออะไรเดี๋ยวไอตัวโกนะผมเรียกว่าโกแล้วกัน ไอโก Experience เนี่ยมาไว้หา Dark Calling ที่ดีมากเลย แต่ผมไม่มีมันไม่ยอมออกนะ เป็น skill ไม่เหมือนกับผมเลยนะ โอเค ใครมี Super Fusion นี่ได้เปรียบเลยนะตานี้ นะฮะ Dark Calling ครับ
ダークコーリング発動。
โอเค เรียก Malicious ชื่ออะไรนะ Malicious เฟนใช่ไหมไอ้นี่มันชื่อเอด ไอตัวร่างแรกชื่อเฟนร่างสองชื่อเบน ผมลืมชื่อมันหมดแล้ว
融合召喚。
โอเคเขาลงเป็น Malicious เฟนมานะครับมาแล้ว ดูซิทำไงต่อ เขามี Super Fusion นี่คือลดลำบากเลยนะ ดูซิจะมีไหม เชิญแอร์แมนต่อนะครับ เอฟเฟกต์แอร์แมนมาลง เขาก็หาไอตัวนี้แหละไอตัวโกโก้นะ ไอตัว Go Experience นะ ควรมีนะครับทุกคนย้ำอีกรอบเลยตัว Go Experience โอ้เขามี2ใบเลยว่ะ โอ้เขาไม่เปิดบล็อกออสไอกี่กล่องเนี่ย โอเคจบ turn นะไม่มีการมอบด้วย
ターンエンド。
เข้า turn จั่ว โอ้ได้ Malicious เอทเหรอ มา skill ครับ แต่เราไม่มี Dark Calling นะชิบหายแล้ว เราต้องใช้ไอ้นี่ช่วยครับมาเราต้องวัดดวงนะทุกคน แน่นอนเราต้องเอากลับให้หมดเลยนะ ไป กลับให้หมด 1 2 3ไปหมดเลยนะเกะกะ มา4ใบครับจั่ว อู้ได้ Dark Calling แล้วเว้ยโอเคถือว่าใช้ได้ จากนั้นเราก็โอเคครับเราปา Dark Calling ไปเลยครับ ไป Dark Calling ครับ อัญเชิญเมลิเชต ชื่ออะไรวะเมลิเชตเฟนอ่ะชอบเรียกผิดนะ มีวุสุสาน2ตัว
融合召喚。
แต่ก็ไม่มี Super Fusion นะ ลงมาเลยครับ แล้วก็อัญเชิญเมลิเชตเอแบบไม่ต้องสั่งเวยนะครับลงไปเลย battle ครับ ตีตายคู่ไปปาบ แล้วก็ตีทะลุ def แต่มันตั้งตีอยู่นะ แล้วก็จบเลยครับ <laughs> deck ผมมันไม่เก่งนะอย่างที่บอกไปผมไม่มีตัว Go Experience ไง เนี่ยเขามีตัวนี้ตัวนี้ได้เปรียบนะต้องยอมรับเลย แต่มันเป็น UR นะทุกคนอันนี้ต้องเสียเพชรเจอนิดนึง
カード1枚を
โอเคไงต่อ Dark Calling กันไปครับ ก็เรียกตัวเดิมครับ Malicious Friend นะ ใช้จวด Super Fusion ได้คือโชคดีมากบอกตามตรง อ่ะ ปุ๊บ มี Super Fusion ไหม โอเคเขามีครับเราชิบหายแล้วนะ ไอ้ห่า <laughs> เราชิบหายแล้ว โอเค โอ้โหเล่นเหมือนเรา <laughs> เล่นเหมือนเราเธอเมื่อกี้เลย <laughs> แพ้นะอ่ะอันนี้ปั๊มพลังได้ด้วยเราแพ้แล้ว โอเคตีมาครับ อ่ะตีมา Effect Field ส่ง monster ลงสุสานครับเพื่อปั๊มพลังนะ โอเค ปาบ 2,500 แล้วก็ตีจบเกมนะ <laughs> สู้ไม่ได้นะเขา full deck อันนี้คือ full deck เราได้มาฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เราเจอไคโต้คุงด้วย แต่มือรอบนี้ถือว่าโชคดีมากไอ้ห่า <laughs> เป็นตาที่ผมเห็นเราจะร้องไห้ คือมือขึ้นดีมาก โอเค แล้วก็ใช้ skill ไปเลยครับ แสดงเวทปกติใบหนึ่งเสกมือเช็ดเอ3ตัวลงสุสาน แล้วก็ใช้อีก skill ครับ เสก Super Fusion ไปเรียบร้อย เราก็เปิดฟิลไปเลยครับ
フィールド魔法
จากนั้นอัญเชิญเมลิเชตเอแบบไม่ต้องสังเวยครับ แล้วก็ ผมจะไม่ใช้ Dark Calling ครับ เพราะศัตรูเราจะมีไซโคนเต็ม deck ไอ deck Galaxy Eye เนี่ย เราต้องมอบคู่2ใบ
カードを伏せる。
ก็จบเถอะครับ
ターンエンド。俺のターン。
น่าจะมีไซโคนครับไอ deck Galaxy Eye เนี่ยเขาจะชอบใส่ไซโคน3ใบกัน มันเป็น deck OTK ไงสำหรับ deck Galaxy Eye อันนี้เราก็ต้องวัดดวงแล้ว ว่า Super Fusion เราจะโดนทำลายไหม เขากด skill Exceed Galaxy นะครับ ดูซิเขาจะใช้ skill อะไรนะ โอ้เป็น skill ที่2นะครับแปลว่าจะปิดเกมเราสินะ เขาไม่มีการ์ดทำลายการ์ดมอบแฮะ น่าจะไม่มีนะเพราะถ้ามีเขาหกปลามาแล้ว Shuffle Reborn ครับ โอเคชิบหายแล้วเนี่ย ผมว่าเขาต้องมี <laughs> เขาน่าจะมีอีกใบวะ เราลำบากแล้วต้องวัดดวงนะ โอเคเราก็เปิดไปเลยนะครับเราต้องเปิดเลยนะ Super Fusion ครับไม่เขา Exceed ต่อ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบจับขโมยเลยครับ เอาเมเชตเอทกับ Galaxy Eye Photon ครับเราสุสาน ออกมาเลย Evil Hero Malicious Bane โอเคไม่มีความสามารถอะไรพิเศษเนาะ ไม่ถูกมาจาก battle แล้วก็เอฟเฟกต์ใช้ได้โย วัดดวงแล้ว โอเคเขามี Galaxy Zero ครับก็ combo ได้นะคนนี้ เราก็จะชิบหายแล้วล่ะ <laughs> เราชิบหายแล้วนะ ลำบากแล้ว Effect Shuffle Reborn ครับเอากลับเข้า deck จั่วหนึ่งนะ เขาฉลาดไป น่าจะเสียนะคนนี้ ถ้าใครมี deck แบบ Galaxy Eye แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าไม่ต้องเปิดหา deck พวกนี้หรอกนะเพราะ Galaxy Eye ตอนนี้มันยังเก่งอยู่รอไว้มันโดน nerf ดีกว่านะแล้วค่อยหา deck ใหม่เล่น อ่ะโอเคอ๋อมัน negate effect ชิบหาย เวน <laughs> กูแพ้อะไร <laughs> กูแพ้อีกแล้วเหรอ
カード効果を無効にする。フォトンハウリング。光の導く新たな世界が
โอเคครับ Exit Change เป็น Full Armor นะ มา ข้อหนึ่งทำลายได้ครับทำลายการ์ดไงหน้าใช่ไหม อ่ะฮะทำลายการ์ดไงนะ
ユニットを一つ使うことでカードを1枚排除する。
เอื้อลาก่อนมาเลเชียเบน เฮ้อ กูแพ้แล้วไอเวนตีมาเลย จะมอบดักคอลิงคู่เฉยอันนี้การ์ดคู่เว้ย ตีมาก็จบเกมแล้ว ไอ้ค่ะเขาก็รู้นะว่าผมมอบคู่ <laughs> มา เราได้เป็นไฟเริ่มหลังนะครับ สวยไม่มีการเวทเลยฮะ ก็โอ้โหฟิวชั่นเลยไม่เปิดมา อู้เดบัตเตอร์เบนเดอร์โอเค เอ้ยอันนั้นแหละเดบัตเตอร์เบนเดอร์ เอ้าแค่นี้เหรอเนี่ย ประเทินจั่วครับ Dark Calling โอเคสวย อันนี้เราโชคดีแล้วเนี่ยเราก็ใช้ skill ไปเลยครับนี่ โชว์เวทปกติครับเพื่อเสก3ใบนะเข้าสุสาน แล้วก็เชิญแบบไม่ต้องสังเวยแต่เราจะใช้ดักเฮ้ย ชิบหายแล้ว มัน negate เวทได้นี่หว่ากูลืม ตั้งกัน <laughs> เราลืมโอเคจบ turn ก่อนครับมัน negate เวทได้
お前の力を
ลืมแล้วเราไม่น่าไปกด skill เลย <laughs> เขารู้เลย โอ้ชิบหาย Dark Magician อะไรวะนะอ๋อเชิญพิเศษจาก deck เนาะ ไอ้นี่มันเรียง deck ปะเนี่ยทำไมกูจะแพ้เร็วอย่างวะ อ่ะฮะ โอเคสวยคิดว่ามีการปั๊มพลังนะ มา2,900เหลือ1,100ครับ เหตุตานี้เราจะแพ้ไม่ได้นะไม่งั้นจะเสียประวัติเราถ้าเธอเจอครับอู้กลับมาพลังมึงเสร็จกูแน่ อัญเชิญตัว Liquid Soldier เลยครับออกไปเลยเอ็กเฟกมาลง อัญเชิญพิเศษครับตัวนี้กลับมา ออกมาเลยครับชื่ออะไรวะ Inferno General ครับจากนั้นก็ Exceed 4ดาว2ตัวครับเราเรียกเป็นแมงมุมนะเราจะเอาแบบพาลาดินออกก่อน ไปเลยแมงมุม
エクシーズ召
เอฟเฟกครับถอด overlay ใบหนึ่งนะ ออกไปซะไอ้ Black Paladin นี่เราก็ใช้ได้แล้วใช้ Dark Calling ครับ มาเลย มือเช็ดเฟนเอา2ตัวจากสุสานออก ฟึบฟึบเอามาเลย life เขาเหลือ 2,000 นะเพราะเขาจ่าย life point ตัวเอง battle ครับ โจมตี
マリシャスデビルで
ใช้ไปเลยครับ
手札よ。
ปั๊มพลังครับเอาไปเลย 4,600 ป้าบสวย เย้ได้ชนะแล้วเว้ยคิดว่าจะแพ้ทั้งคลิปโอเคมีชนะสักตาก็ดีว่ะ
我が名は覇王。
โอเคเราได้เป็นไฟล์เริ่มก่อน แล้วเราเจอไคโตอีกแล้ว ช่วงนี้ผมเจอไคโตบ่อยมากนะเพื่อใครไม่รู้ ใช้ skill ของตัวเราก่อนครับ นะแสดงไปเสก3ตัว เราก็ต้องใช้ค้อนไปเลย ใช้ไปเลยนะ เอาไม่เกือบกลับไป แค่นี้พอจวดเทพ อู้โอเค ใช้ skill ครับ Super Fusion ไป เสกเมเชนเบงเข้าไปสวย อัญเชิญเมเชนเอแต่ไม่ต้องสั่งเวยครับ แล้วก็มอบ Super Fusion ไปครับ จากนั้นก็ต้องหงายใบนี้มานะ โอเคเราตั้งบอลเสร็จแล้ว
発動。
แล้วก็จบเถอะครับ ที่เหลือ <laughs> บอกว่าการเนี้ย ไม่ควรโดนไซโคนยิงนะ หรือศัตรูมีไซโคนไหม ผมคิดว่าน่าจะมีนะเพราะไอ deck เนี้ยเขาใส่ไซโคนกันเยอะมากไอ deck Galaxy Eye เนี่ย เขาใช้ Xyz Galaxy เลยนะครับ ต้องวัดดวงแล้ววู skill 2ด้วยอ๋อ skill แรก Galaxy Zero ครับ ชุบ monster กลับมาได้นะครับ มันชุบมาแบบโดน negate ใช่ไหม ผมลืมแล้วนะ เราก็ไม่ควรรีบเปิดนะโอเค ไม่สามารถโจมตีใช้เอฟเฟกต์ได้โอเคนั้นกูให้ก่อน ให้ไปก่อน เรายังไม่รีบใช้ดีกว่า
魔法カード発動。
Galaxy Expedition นะครับ
デッキからレベル5以上のフォト
เอาเฮ้ยลืมเปิดชิบหายชิบหายต้องเปลี่ยนเป็น on
ギャラクシーナイト。
เฮ้ยเราก็น่าจะเปิดไปเลยนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีใบนี้นะอ่ะ ใช้ไปเลยครับ Super Fusion ทิ้งไปครับ Cosmic Cyclone อัญเชิญ Malicious Bane โดยการใช้เอกับ Galaxy Eye Photon ไปเลย ลงมาครับ Malicious Bane ปาบ สวย ถือว่าโชคดีนะตาเนี้ย เอ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้สิเออนั่นแหละ จริงถ้าเขามือขึ้นดีอะยังไงเด็กนี้ก็แพ้นะบอกไปก่อน
魔法カード。
นั่นไง <laughs> ชิบหายเวน Monster Reborn
現れろ。
มาละ มีแค่ใบเดียวใน deck นะขึ้นมือด้วยเขาโชคดีมากเลยนะ เออเราก็โชคดีนะมีใบเดียวเหมือนกัน Exceed ไหม มันต้อง Exceed แล้วล่ะ
闇に輝く
โอเค เอ้าไซเฟอร์
降臨せよ。
What ทำไมไม่ไซเฟอร์อะ อ๋อมันจะ NTR เหรอ แต่ไหลเราไม่หมดนะแล้วเรามี4,000นะพี่
光の導くところ。
อู้ full armor เหรอโอเค ทำไมเป็น full armor อะ อะ full armor ทำไมฟิลแล้วเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว
フォトンドラゴンはオーバーレイユニットを一つ使うことで
เราไม่มีการปั๊มพลังนะเนี่ยชิบหายฟิลตัวทำลาย
サイドワイン
เอามาทำลายฟิลไม่ได้เหรอ
バトル。
อะอ๋อเขาไม่รู้ skill ตัวนี้เหรอเอ้าอะไรเนี่ยเอฟเฟกต์ประสาทนะครับ
ヒーロー一体を
<laughs> ผมงงผมยังงงเลย
の効果
ส่งอะไรดีอะเนชั่นเฟงก็ได้ เอาพลังไป ปาบ <laughs> อะไรอะไรวะเนี่ย เฮ้ยใครโตะนายไม่อ่านเทคเหรอเนี่ย อันนี้มันไม่ถูกคำโอ้อันนี้ศัตรูไม่อ่านเทคนะทุกคนโอ้ยนับว่าชนะไหมเนี่ย โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยครับกับการรีวิว deck Evil Hero นะครับสำหรับสาย skill ใหม่ไอ skill The Power Lead to Destiny ครับเป็น skill นี้เนาะถ้าใครเล่น skill อื่นนะครับมันจะจัดคนละสายนะมันจะได้หลายแบบมาก deck นี้ขึ้นอยู่กับ skill ที่เราใช้นี่เราต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับ deck Evil Hero โดยตัวที่สำคัญที่สุดครับผมก็ต้องพูดอีกครั้งนะครับก็คือตัว Go Experience ตัวนี้คนมีเยอะๆเลยยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับสำหรับใบนี้อยู่ใน Pendulum Genesis ครับก็ไปเปิดหากันนะซึ่งอันนี้ผมไม่มีถ้าใครไม่มีตัวเนี้ยแนะนำวะไม่ต้องเล่น <laughs> คือมันเล่นยากมากนะใช้คำว่ายากดีกว่ามันก็พอเล่นได้นะแต่จะเล่นยากมากแล้วก็อีกใบที่สำคัญครับคือ Dark Calling Dark Calling นะครับก็ยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับอยู่ใน starter นะเป็นอะไรที่ดีมาก โดยการ์ดแต่ละใบนะไอ้ Malicious Egg ที่บอกไปก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็สำคัญอยู่ใน starter ก็คือต้องเติมซื้อ ส่วน Airman นี่สำคัญอีกตัวนึง <laughs> สำคัญมากเลย Airman อยู่ใน Shark Fang ตัว Liquid ครับใส่มาเพื่อเล่น Exceed นะ ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่อยู่ Shining Sunlight ส่วนไอ้นี่ใส่คำๆครับ <laughs> โคตรกระจอกบอกตรงไม่ได้ใช้เลยนะ อยู่ใน Evil Domination Solid ครับ เอามาเล่นสาย Exceed อยู่ใน Valhalla กับ Starter ครับ Bubble Man ครับ ยังไม่เคยใช้เหมือนกันครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าชาตินี้กูจะได้ใช้ไหม <laughs> ไม่เคยใช้เอฟเฟกต์มันเลยนะ เป็นการ์ดฟรีจากจูไดหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็ Super Fusion อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อยู่ในบล็อกพิเศษนะทวนก็รีบไปซื้อนะ ก่อนที่มันจะหายไป Dark Calling ครับสำคัญมากอ๋อกดผิด ก็อยู่ใน Starter นะสำหรับ Dark Calling ควรไปหามา แล้วก็ค้อนค้อนนี่เพื่อใครอยากใส่เนอะ เป็นการ์ดฟรีจากพ่อค้า อันนี้ทุกคนเพื่อไม่รู้ว่าหาจากไหนนะ เพราะเป็นการ์ดที่หน้าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ Extra Deck ครับก็มีตัว Malicious Friend ครับ ที่เหลือ Extra Deck แล้วแต่เลยครับ Exit ตัวอะไรก็ได้ แล้วแต่เลยครับ มี Dark Rebellion ตัวนินจา Big Eye แมงมุม แมงสาบ นี่แล้วแต่ทุกคนเลย โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอันนี้มันเป็นของสายสกิลนี้นะ ซึ่ง Evil Hero มันจะขึ้นอยู่กับสกิล อันนี้ผมต้องย้ำหลายรอบเลย ถ้าใครไปเล่นสกิลแบบอะไรอะมันอยู่ไหนวะสกิลที่มันเสกฟิลได้อะไอสกิลที่เสกฟิลได้ครับ เราสามารถไปเล่นสายของ Dark Gaia ได้นะครับ มันอยู่ไหนวะไอสกิลเสกฟิลอะผมไม่มีเหรอ เนี่ยมันมีสกิลเยอะมากนะสำหรับ Evil Hero อะมันแล้วแต่ทุกคนเลยนะ ใครจะเล่นสกิลอะไรนะ เออ ซึ่งมันเยอะมาก ผมก็ขอไม่รีวิวหมดแล้วกัน รีวิวแค่สกิลไม่พอนะ อ่ะ โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับ สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ